สวัสดีครับพี่น้องครับ มายามบ่วงพี่น้องเอ้ย บ่เป็นจังบุญ เดือนหงาย แจ้งจ่างป่างเลยครับ บ่ลูบบ่สูดบ่นั่นจักอันเลยครับ มันเวทีหมอลำเฮาก็อยู่พุ้นล่ะ มามื้อนี้ก็ว่า เดี๋ยวมาแต่ไกลก็ว่ามันเห็นโตอยู่ เป็นหนูอยู่โตหนึ่งอยู่ครับ แล่นลี้เข้ามาในนี่แหละ สั่นจั่งใดก็บ่ออกจักเทื่อ ก็เลยบ่เอาดีกว่า <laughs> ครับ หมู่คนอื่นก็อยู่พุ้นล่ะ ไกลๆ พุ้นน่ะ นะครับ นะ อีกอันหนึ่งอยู่พุ้น อ่ะ ก็เหลียวมาก็ว่าแม่นหนูแล้ว ย่างมาก็สั่นอีก ก็ยังแล่นลงมาอยู่ครับ มันเป็นโพรงอยู่ในต้นหมดครับ ในต้น เพิ่นเอิ้นต้นหยังบุล่ะ ครับ ต้องเป็นตา เป็นตาก็บ่มีเด้ มาเห็นอยู่นี่ ก็เลยเอา ครับ บ่ได้ก็บ่เอาครับ สั่นเบิ่งเลาะสระนี่ก็บ่ออก นี่แม่นย้อนเดือนหงายแล้วครับ เอา สั่นพักมาย่างเล่นพอเห็นเมื่อยๆ เมื่อยตื่มกัน สิได้นอนแซ่บๆ ครับ เพราะกับข้าวกับน้ำมันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เข้าไปข้างในก็บ่มีคลื่นอีก โอ้ย จักบ้านนี้เพิ่นใส่เครือข่ายหยังบุเนี่ย เดี๋ยวไปตอนแรกนะเห็นตาแดงก็คือ อ้าว มันหนูแล้วอ่ะ อยู่คนพร้อมแล่นขึ้นไป ผมก็ไปเบิ่ง ไปฮอดสั่นก็ยังแล่นลงมาอยู่ ลงมาหยอกอยู่ ฮอดยามไปจ่อย หรือว่ากระรอกกระแตก็มาจากนู้น พลาดโอกาสย้อนเดือนหงายเนาะ ดีใจหลายว่าได้มาหาหนูว่าซั่น เลยบ่ได้รู้วันรู้คืนเลย จักมันแลม จักมันค่ำแล้ว บ่ได้สนใจหยังเลยครับ ดีใจหลาย เฮ้ย เสียดาย แต่ว่ามันคักอยู่เด้ เพิ่นน่ะเกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้อยู่ประมาณ 50-60 ไร่นี่แหละ ท่งเนี่ยครับ ที่เหลือกะ เขาก็ยังอาญะอยู่ครับนะ โซนน่ะ โซนเนี่ยไปครับ เสียงรถเกี่ยวก็วืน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 อยู่มันน่ะ เฮ้ย เสียดาย อยากได้ไปลองไปสั่นอีกรอบหนึ่งครับ อยู่โพนไหนเนาะ โพนนี่ เหลือโพนนี่กับโพนนี่ครับ แน่ ไหนเนาะ <laughs> เป็นตาอีหลีพี่น้องครับ หากเสียดายเดือนหงายเลยเนี่ย โพนนี่อยู่ปีกายนี่ไปเอาอยู่วังหิน สั่นปั๊บ สั่นต่อปั๊บ แล่นพุ้นล่ะ ตะลูดลงมาจากเทิงโพนนู่นน่ะ แล่นสไลเดอร์ลงมา เบรกบ่อยู่แล้วครับ นี่แหละ มาฮอดข้างล่างมาแล้ว โอ้ แต่มื้อนี้เงียบ เงียบจนน่าใจหาย ทั้งๆ ที่ฮอยตีนเนี่ย โอ้ ถ้าแม่นคนเนี่ยว่าแม่นส่ำกรุงเทพฯ ส่ำเมืองหลวงครับ เนี่ย โพนติดกันนะ เฮ้ย นี่ล่ะ มันเสียมึงเนี่ย เสียเดือนหงายบ่ ที่จริงมันก็น่าที่หิวข้าวบ้างเด้ มันก็น่าที่ออกมาบ้างเด้ บ่มีเลย มิดจีรี จักไปไสกัน ได้ยินแต่เสียงนก สั่นเทื่อหนึ่งนกบินพึบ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 อยู่ ก็เป็นตาขนาดนั้น ทางนี่เป็นทางรถไฟเว้ย เนี่ย พี่น้องเบิ่ง ขนาดทางใหม่ๆ เด้นี่ พุ้นล่ะ เลาะคูกันนะครับ เปลี่ยนดีขนาด เป็นตามีอีหลีเด้ ปกติมาหมายแบบนี้บ่น่าพลาด น่าจะเป็นแนวเดินง่ายแล้ว ไปแล้วครับ ทีมงาน ป่ะ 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 บ่คือละ อ่ะ บ่เป็นหยังครับ นักรบย่อมมีบาดแผล มื้อนี้บ่ได้มื้ออื่น เอาใหม่ครับ แก้มือใหม่ สายเลือดนักสู้บ่ยอมครับ จักมื้อหนึ่งอะต้องรู้จักเอ็ดแหละ ไปหาส่งงานบอสน้อยดีกว่า โอ้ ใจฮ้ายบ่มีคลื่น ทั้งๆ ที่บ่มีไลฟ์สดนะ จักเพิ่นใช้ มีเสาอยู่ในบ้านเนี่ย จักเพิ่นใช้คลื่นหยังบ่ ดีแทคได้บ่ เพราะว่าวันทูคอลผมก็บ่มีคลื่น ผมใช้สองเครื่องละ อีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้เปิด GPS นำทาง ก็ใช้ทรูก็บ่มีคลื่น พากันย่างกลับแล้วครับ ทีมงานก็ได้ มันคือ เฮ้ย รอลุ้นหนูออกตอนตี 3 ตี 4 ครับ เดือนตกพอดี หาออกมา หิวข้าว หาออกมาแล่นเล่นจักหน่อย เสียดายเด้เนาะ ได้บ่รู้จักกันครับ หนูไพบึง รอลุ้นมื้อเช้าครับ ไปเลย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ